เอกกี้ซียูสวัสดีครับ มันเจอแล้วพี่น้อง
โอ้โห
เป็นไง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 
เฮ้ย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  ไอ้ยา
เป็นไง โอ้โหไม่มีอุปกรณ์เลย
ไอ้ยา FC
เป็นไงเป็นไง
เจอจนได้เอกกี้ซียูเมื่อกี้จบคลิปไปก็เจอเลยนะ
จูนี่น่านโอ้โหนี่ FC
โอ้โหโอ้ยขามันหักอย่างนั้นนะ
ให้เดให้เดเด
เอานี่ดีกว่า
เอามาจิ้ม
เอาไม้จิ้ม
เอาได้แล้ว
เอาไม้จิ้มเอาไม้จิ้ม
เจ๋งเนาะ
ไม้จิ้มจิ้มขามัน
โอ้
โอ้โหเจอเห็ดละโงกใน FC
นี่เอานี่
โอ้โหดีใจด้วยนะ
เอาไป
ที่คุณเจอแล้ว
สมทบให้กัปตันไป
สมทบกัปตันนะ FC นะ
ต้อนรับน้องหน่อย ใส่ตะกร้า
มันต้องมีเพื่อนมันใกล้ๆนี่นะผมว่า
ต้องมี
นะ
นี่ไงนี่ไงไหน
อ้าว
นี่ไงนี่ไง
อ้ยา
นี่เห็นไหมนี่
อันนี้เห็ดอะไรนะมัน
ดูเห็นไหมเสียงเมียเจ้ามาแต่ไกลแล้วแกไม่เจออะไรเลยเหรอ
อยากจะเชื่อเลย เฮ้ยแถวนี้มันเห็นง่ายดีเนาะ มันไม่ทึบนะ
นี่
ป่ามันไม่ทึบ วันนี้ผมก็ถ่ายอย่างเดียวไม่ได้ลงคลิปเลย
บ้า เน็ตไม่มีเลยฟ้าหลัวเน็ตไม่วิ่งเลยวันนี้
นี่ FC
เอาหากันต่อ
ย่อแถวนี้
อ๋อเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วอุ้ย
เจ้าคือเห็นอีกแล้วใส่
ไม่คอยยุให้เมียเจ้าบนเจ้า
โอ
นั่น
้ เจ้านี่โนแผนสูง ยุให้เมียมาด่าค่อยแล้วมีความสุข
ใช่
เมียค่อยก็เป็นบ้า
ไม่เคยทดสอบดูว่าสติเขายังตอบสนองได้ดีบ่ ฮู้นะฮู้อีกแล้วฮู้
เฮ้ย เฮ้ย
อีกแล้วฮู้อีกแล้วฮู้อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วพี่น้องฮู้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแดดจะกึมวิ่งเลยพี่น้องแดดจะกึมวิ่ง
ใครก็จะไปเอาเหมือนกัน
การจะเอาคืนเหรอ โอ้ยนั่นแล้ว
เอาคืนไม่ได้เราดอกเดียว
โอ้ยเอาเนี้ยวนี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่มี
เจ้าไม่เอาเหรอไม่ฟันเลย
ไปให้กับตัวกัปตันมากินแล้วน้องผมได้กินแล้ว เดี๋ยวหาใหม่ค่อยว่ากัน ค่อยไม่ได้เจตนามาหาวันนี้ โอ้แล้วเขาเตะทิ้งทำไมเนาะนี่เนาะ โอ้มันเยอะเกินเนาะ โอ้ พี่น้องเยอะเกินว่ะสั้น
เอ้ามันมีดอกเดียวแล้วพี่บ่าว
โอ้ดูเขาเอาเห็ดนี่
เขี่ยทิ้ง ดูร่องรอยเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บ่าวอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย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  โอ้โหวิ่งแล้วผัวเมียคู่นี้วิ่งแล้ว FC เอาแล้ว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  ฮะ
น้องเขา
เจอพี่บ่าวหลอก
เหลือเหรอ
เจอพี่บ่าวหลอก FC
โอ้พี่ใส่รอยที่มาหานี่พี่ละงากแล้วเรียกเพื่อนวิ่งไปดู
โอ้
เอ๊ะจะเจออะไร
โอ้ไข่ โอ๊ต
อะไรทางโน้นผู้ห้าผู้ห้า
ใคร
ก็หลอกพี่มาหาเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs>
ไม่ต่างกันหรอกไหนดูดิ แล้วงากแล้วมาค่อยเกะ
บอแมนเอารถ
ไม่เหมือนละโงกนะแต่ว่ามันดูเหมือนมากเลย
เหมือนไหมใช่ไหม ถ้าไม่มั่นใจเราก็ผ่าดูใช่ไหม
ดู
ไป
ลักษณะเหมือนละโงก
หาดูบางทีเราก็ไม่มั่นใจเราก็
ก็พิสูจน์
เราไม่มั่นใจอีกทีหนึ่งเราทิ้งเลย นี่ไข่หนึ่งเด้ เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะเด้
อย่าเสียงดังที่มาหา
ฮะนู่นไข่นี่เห็ดเพาะนี่ นี่เห็ดเพาะนี่ นี่ นู่นไข่นั่นเออไม่ไข่
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะเกี้ยอุ้ยอันนึงนวล
โน่นนี่นี่เจ้าดูนี่
โอ้โหเอานี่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 เอานี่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 เอานี่นี่
อะไรวะเฮ้ย
เอานั่นนั่นนั่น
อย่าพี่มาหาจะมา
อะไร อะไร
นั่นนั่นนั่นเอา
เห็ดอะไร
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะบ่
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
โอ้
โอ้เจอเห็ดเพาะตรงนี้
ไหนล่ะเคลียร์ดูดิเด้
เกี่ยวบุญเจอเห็ดเพาะนะท่านผู้ชม เจอเห็ดเพาะนะพี่น้อง
เห็ดลูกเดียว ร้องลั่นป่าเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ถ้าจะเจอตอนที่พี่มาหาเจอแล้วตอนพี่มาหาเอาของค่อยไหนเจ้าจะโอ้โห
โอ้โหแขนฝังหุ่นมากเลยพี่น้อง
อ๋อพี่มาหาพี่โกงเห็ดค่อยอ่ะ พี่มาหา
เอาแล้ว
เอาเห็ดมาคืนค่อยเลย
มีการทวงเห็ดกันกลางป่าพี่น้อง เอานะเดินต่อนะครับ เอาแล้ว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  FC ทางโน้นอู้หูอีกแล้วอู้หูอีกแล้ว มันคืออะไรอู้หูอาหาดิ ให้สมกับที่มาดูไหม ไหน ฮะ
เดียว
เออได้สวยงามสวยงาม ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เด็กมาไม่ได้
เอารีบเหรอรีบเอาเหรอ
ยัง รีบเอา
โอ้
เดี๋ยวยิงเอาคืน
<laughs> สองสาวนี่มุบมิบมุบมิบทำอะไรกัน FC มุบมิบมุบมิบอะไรกัน
เห็นนี้ด้วยเหรอ
นี่
ไหนอ่ะ
เราเจอ
อยู่ตรงนี้
อืม
ไข่ใหญ่เลย
ยะ
ระวังพี่แดเหยียบนะเสือมีเสี้ยน
<laughs> เต็มเต็มนะเต็มเต็มเท้านะ
แบบเสียดายมากเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
วันนี้ไง นี่
นี่กำลัง
โอ้โหใช่ใช่เฮ้ย
นี่
กำลังจะออกเลยอ่ะ
ใช่บอกแล้วระวังเหยียบนะ โอ้ไข่ใหญ่เนาะ ใหญ่ข้างหลังเหยียบเลยบ่
<laughs> แถวๆนี้
พี่มาหาไปไหนแล้ว มีความจริงแล้วเนี่ย
ไปแล้วบ่
ไปสิเอาเห็ดไข่ค่อยจะเอาคืน
โอ้ตายแล้ว <laughs> โน่นโน่นโน่นลัดโคกแล้วค่อยเลาะหารถมอไซค์ค่อยก่อนเด้อตอนนี้เด้อ
อ้าวมอไซค์เจ้าก็อยู่ทางโน้นดิ
จะอยู่ทางใดตอนนี้
นี่ตรงเดินตรงไปนี่
นี่บ่ FC ตอนนี้ผมไม่หาเห็ดแล้วผมหารถแล้วตอนนี้ เอารถมอไซค์มา ระหว่างไปก็ ขอให้เจอเห็ดสักสองสามดอกเอาไว้สมทบ พอได้ตื่มกันพี่น้อง FC ตอนนี้ผมก็ยังเดิน วนเวียนหารถอยู่นะครับ จำไม่ค่อยได้ เดินวนหาอย่างเร็วเกินไปหาเห็ดเดินวนไปเวียนมา FC โชคดีนะที่ว่าป่ายังไม่มันไม่ได้ทึบมากถ้าทึบนี่อันตรายเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนจะหลงทางเอานะครับนี่ เจอแล้ว นะ <laughs> เดินวนหา เจอมอไซค์แล้วนะครับ อยู่กลางป่า เอาเดี๋ยวผมก็จะนะครับ เอามอไซค์ออกไปแล้ว FC มาแบบไม่มีทางนะครับเมื่อกี้ก็มาตามเสียง ของเพื่อนๆโอ้กระจกบิดเบี้ยวเลย FC <laughs> ลุยต่อไอ้หนู หาทาง โน้ทางโน้น FC ผมจะหาทางออกก่อนนะครับออกทางคันนาดีกว่า หาออกจากทางคันนาก่อน โล่งนะทีนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ติด เอา โอ้ ไปทางไหนละบัดทีนี้ เดี๋ยวทางนู้นนะฮะ FC นี่ออกมาก็เจอพี่บ่าว จะกลับแล้วบ่ ไป ออกทางไหนล่ะ
กลับก่อนเด้อ
เอา FC จะกลับแล้ว FC ทุกท่านนะครับพี่บ่าวนี่หมานเนาะขับรถหาเห็ดเลย
โอ้โห
FC
ขากลับมาผมที
บนล่ะ
โอ้โหครับผม
แนวนี้แม่
หลายจังเราหลบยังไงจ๊ะ อันนี้
โอ้สุดยอดเลยลูกพี่เฮาสายตาดีมากเลย
อย่าดิอย่าดิ
เนาะ
ไปกองปีศาจ
นั่น
ไป น่ะ
นะเต็มตะการเลย
นี่ว่ะ
นี่ FC
เดี๋ยวให้นี่แกงคืนนี้
ไป
มีพ่อแม่ผมอยากกินยังไม่อิ่มเลยนะยังไม่อิ่ม
ต่อกับต่อ ยังไม่อิ่มเหรอยังไม่หนำใจ
ยังไม่ใจต้องย้ำ
ต้องย้ำอีกเนาะเหมือนค่อยละ
ไอ้ลง จริงๆนะพี่อิ่มจริงวะ
ขับรถออกจากป่ากัน FC
เดินป่าหาทางไปเลย
เมื่อกี้มาแบบไม่มีทางอันนี้มีทางหน่อยก็เบิ้งเฮ็ดนำทางเลยเด้อ
ไปตาเป็นมีค่าหรอก
ผมจะขับช้าๆให้พี่บ่าวดูเห็ดด้วยเมื่อกี้เพื่อน กระโดดลงจากหลังรถเลย FC เจอเห็ดกลางป่า
นี้
ไม่มีเหรอ
ป่าเนี่ย ป่าพริก
ป่าละเมาะ ป่าเพกป่าไผ่
เออ พอปีนี้
อ๋อ โอ้ อ๋อ สู่ถนนหลักแล้วนะครับ
ก่อนทางโลกมัน ครับ ดูเยอะทางนะถึงบ้านถึงเก็บ
โอ้ลูกสมุน
นี่ดูมาเต็มเลยเฮ้ยดูเลย
ดู ฮะ พอได้พอได้
เด็ด
พอได้อยู่ <laughs>
เต็ม นะเรียนกลับบ้านเรา
เต็มตะ
ไปเนาะประมาณกิโลกว่าเนาะ ต่อคงไปต่อ
เข้านี่ได้ไหมนี่
ได้เลย ในทางเก็บนะ
โอ้ต้นอะไรนี่
เนี่ยมันไม่อะไร
เนอะ
เดี๋ยว นะครับ
ฮะส่งพี่บ่าวถึงบ้านแล้ว FC
เล่นๆเลยฮะ
ฮะ
พักก่อน
พักก่อนบ่โอเค FC พักโซเล่กันก่อน
โอเค
FC
คุณยายน่าจะลงให้หน้าแล้วตอนนี้
เอาถึงบ้านพี่บ่าวก็นั่งดื่มนุ่งดื่มน้ำกันก่อนนะครับ
ก็เก่งรอเลย
เอาก็จะแกงเลยบ่ โอเคงั้นไว้เจอกันคลิปแกงเห็ดของพี่บ่าวดีกว่า FC เนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับผมครับรอครับไปครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
ของอดีกัน